ก็เอามาหั่นก่อนครับ วันนี้จะทำ เนื้อลวกครับ เนื้อเป็นเนื้อวัวนะครับ ก่อนครับก็หั่นตามขวางนะครับ หั่นบางๆครับ มีดต้องคมหน่อยนะครับ หั่นบางๆครับ เป็นเมนูกับแกล้มครับเนื้อลวกครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สมุนไพรนะครับ ก็ ตะไคร้ครับ ตะไคร้ โอเค มันจะได้หอมๆนะครับ แล้วก็มีใบมะกรูดนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้ครับฉีกนี้ ฉีกครับ โอเคครับ แล้วก็ ข่าครับข่า ใส่สักนิดนึงก็พอครับ โอ้โห โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นน้ำจิ้ม เนื้อลวกนะ ของทางภาคเหนือนะครับ เป็นน้ำจิ้ม แกล้มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นิดหน่อยครับ นี่ ก็จะมีน้ำพริกข่านะครับนี่ น้ำพริกข่าครับ ก็ใส่ไปเลยครับครึ่งซองก็ได้ครับ ไม่รู้ร้านนี้จะรสชาติเป็นยังไงนะครับผมเพิ่งเคยซื้อ ที่ร้านประจำมันหมด โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ น้ำจิ้มเนื้อวัวครับนี่น้ำจิ้มเนื้อวัวครับ นี่นะ นี่ ขวดเล็ก15 บาทครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ไปเลยมีด ใส่ไปเลยครับ อุ้ย หนึ่ง สอง สามครับ สักสามก่อนครับเดี๋ยวมันขมเดี๋ยวเพิ่มเติมเอาก็ได้นะแล้วก็ น้ำปลาที่ปลารสนะ จวดครับ แค่นี้ครับผมเด็ดขาด ประมาณนี้เลยครับ เรียบร้อยครับ ก็รอ ไปลวกเนื้อกันเลยฮะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำครับ วันนี้เอากระทะไปก่อนนะครับ คือหม้อต้มเล็กอ่ะ หูมันพังอ่ะพรุ่งนี้ผมจะไปซื้อมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเอาเนื้อมาก่อน พอน้ำเริ่มเดือดก็ใส่สมุนไพรลงไปก่อนเลยนะครับ นี่ จวดครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแป๊บนึงครับ พอน้ำเดือดก็จะมี กลิ่นสมุนไพรออกมานะครับ แล้วเราก็ ใส่เนื้อไปเลยครับตักเข้าให้1ดอก แล้วก็นับ1ถึง20ครับ1 2 3นับในใจก็ได้ครับ โอเคครับผมปิดไฟเลยครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะสุกเกินไปแล้วมันจะไม่หวานนะฮะ เอาให้มัน 80% ประมาณนั้นครับ อุ้ย ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เนื้อลวกสมุนไพรนะครับ เนื้อสันนอกฮะ ประมาณนี้ครับว้าวดูนะครับ นี่ ขนาดนี้กำลังหวานครับเดี๋ยวเราไปรอข้างนอกครับไปครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ ชิมครับ มันนุ่มมากครับ มันหวานด้วยครับ เพราะว่า ลวกไม่สุกนะครับ อร่อยอร่อยอร่อยแป๊บนะครับ จิ้มก่อนครับ รอครับ ยกครับ อร่อยมากครับ นุ่มหวานกลมกล่อมครับ แล้วก็มันจะได้รสขมของ น้ำจิ้มเนื้อวัวนะครับ ก็พริก น้ำพริกข่าก็ไม่เผ็ดมากนะ ลองทำดูนะครับผม นี่น้ำจิ้มสายขี้เมาสายเหนือ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม Captain Joe Bikers On Tour ครับต้องเข้าครัวแล้วออกไปเที่ยวก็ไม่ได้ฮะ แล้วติดตามคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ